ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก WBA ในรุ่นมินิมัมเวทนะครับ 105 ปอนด์กับ
อยู่ในช่วงปลายยกสุดท้ายนะครับของคู่เอกนำรายการวันนี้นะศึกเพชรยินดีนะครับระหว่าง
เสือเก่านะครับพงศักดิ์เล็กนครหลวงโปรโมชั่น คู่นี้
เพชรศิลาวอุรชากับ
รุ่นพี่กับรุ่นน้องอาลี
ครับเรียกว่าสนุกแน่นอนนะครับ
สถานเมืองเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่นะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีเข็มขัดแชมป์โลกเป็นเดิมพันด้วยครับ
ก็ถือว่า เพชรศิลาวรุชานี่ขึ้นชั้นได้สำเร็จนะครับผ่าน
ซุปเปอร์แชมป์โลกนะครับในรุ่น 105 ปอนด์ของ WBA ครับ
น่าจะไม่มีปัญหาเลยนะฮะเพราะว่าราคาตอนนี้เหมือนกับว่า
นะครับในศึก CPF นะครับยอดมวยโลก วันที่ 5 ตุลานะครับที่สนามมวยชั่วคราว
ไร้ราคาแล้วนะฮะ ไม่มีราคาเลยนะฮะระหว่าง
สนามช้างนะครับอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ที่นี่แหละ
เพชรศิลานะฮะ
นะครับ ทางทูยูนะครับถ่ายทอดสดโดยเริ่มเวลาประมาณ
โอ้โหถือว่า มวยตัวนี้ถือว่าสดมากๆนะครับช่วงนี้
18 นาฬิกาถึง 20นาฬิกานะครับรายการนี้ก็พลาดไม่ได้นะครับดูการชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก
สดมากๆทั้ง ฝีมือนะฮะความแข็งแกร่งนะฮะมาได้เปรียบในยกที่ 3นะครับที่สถานเมืองเล็ก
ของ WBA ในรุ่นมินิมัมเวท 105 ปอนด์
โดนศอกของ
ระหว่างน็อกเอาท์นะครับ CPF กับพงศักดิ์เล็ก
เพชรศิลาเข้าไปแล้วทำให้
นครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
เกมมันเปลี่ยนไปทันทีนะฮะ
ตอนนี้เวลาเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ นับถอยหลังแล้วครับ โอ้โหคำถามคือถ้า
ตอนนี้ก็กรรมการก็
ไฟต์นี้เพชรศิลาได้รับการชูมือนี่
นับถอยหลังนะว่าจะหมดยกเมื่อไหร่นะ
ไฟต์ต่อไปจะเจอใครครับ ชนะแพรวพราวมาแล้วครับ
โอ้โหถือว่า
แล้ววันนี้โอ้โหเจอกับกระดูกชิ้นโตเลยครับ
สุดยอดนะเพชรศิลาวันนี้
สถานเมืองเล็ก
ผ่าน
โอ้โหวันนี้ต่อย
สถานเมืองเล็กไปได้นี่ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะ
เอาการเลยอ่ะ รุ่นน้องนะครับอายุ 17 แต่ว่าต่อยแบบไม่
รุ่นมวยรุ่นนี้นะ
โอ้โหไม่เจ็บตัวด้วยนะครับ
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ
โอ้ซอเอนั่งอยู่นะครับบอกว่าถ้าชกอย่างนี้นะครับมีเพชรสมจิตรออยู่ครับ
โอ้โห รอกันแล้วนะ โอ้โซเอนี่วันนี้มาเองด้วยนะครับนี่แหละครับรุ่นน้องนี่แหละครับภาพอย่างนี้เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากแต่ว่าในวงการหมัดมวยของเรานี่ดูง่ายๆเลยเพราะรุ่นน้องต้องคารวะรุ่นพี่
หมดยกสุดท้ายนะโอ้โห ถือว่า ต่อยได้สนุก มันนะฮะคู่นี้มันมากๆ เดี๋ยวเรา ไปติดตามบรรยากาศหลังเกมกันนะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นัก
ทุกคนนะครับ
ติดตามผลงานต่อไปนะครับเพชรศิลาจะ
มวยทั้งสองท่านนะฮะสองของทั้งสองคนนะ
ไปได้
นี่ก็เป็นทางสถานเมืองเล็กนะครับไปโดนศอกนะไปโดนศอกในช่วงยกที่3นะครับเกมมันก็เลยเปลี่ยน ทำให้ตัวเองนี่ เดินบี้มากขึ้นแต่ว่าด้วยฝีมือนะฮะความแข็งแกร่งของเจ้าเพชรศิลาวอุรุชาเนี่ย ถือว่าโอ้โหนี่ต่อยกันได้สนุกนะ
น้อยไปนิด
เดี๋ยวรอให้น้องเขาพักหายเหนื่อยสักครู่นะ
ส่วนหน้าที่ตรงนี้ต่อให้บางยาครับ
บางยาถามเลย
แต่มันก็บ่ปานใดหรอก โอ้แต่ว่าเขาน่าจะหักแต่มันก็เบี้ยวอยู่นะ แต่มัน น่าจะเล่าบ่ เดี๋ยวไปหมอ
สักครู่นะครับเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์นะครับทางครอบครัว
นะครับ
วันนี้จะถ่ายทอดทางทีสปอร์ตช่องเดียวนะครับแต่ว่าสัปดาห์ถัดไปก็จะมีช่อง5ถ่ายทอดคู่ขนานกันด้วยก็ฝากพี่น้องแฟนมวยแจ้งข่าวด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างครับสถานเมืองเล็ก
ครับก็
2 ทุ่มครึ่งวันนี้ทางช่องทีสปอร์ต
เจ็บนิดหน่อยครับ เจ็บกันไป
มี4คู่ครับ
จังหวะนั้นโดนอะไรจงโดน
โดนศอกครับไปโดนศอกแล้วก็เมาไปเลยครับ
ก็เดี๋ยวพักดื่มน้ำดื่มท่า ยืดเส้นยืดสายก่อนนะครับเดี๋ยว 2 ทุ่มครึ่งเราเจอกัน
คิดว่าถ้า จังหวะนั้นไม่พลาดนี่เกมจะออกมาแบบไหนครับ
ก็น่าจะสูสีกว่านี้ครับแต่นี่มันโดนไปมันไปเลยครับ
จังหวะเดินเพลินไปหน่อยใช่ไหมครับ
ครับเดินเข้าไปโดนศอกน้องเขางัดเข้ามา
โดนเข้าไปดั้ง
เมาเลยครับ ครับผม
แตกไหมครับดั้งแตกไหมครับ
มันเคยหักครับผมว่าน่าจะ
อ๋อมัน กระทบนิดนึง
เพราะว่าหายใจมันฝืดๆเหมือนมันยุบลงไปครับ
อ๋อหายใจฝืดๆแล้วน้องมาเป็นไงบ้างครับ
น้องมาแข็งแรงมากครับ
แข็งแรงนะครับ
ครับเก่งครับเก่งครับ
พอใจกับผลงานของเราไหมที่หยุดไปนานกลับมา
ก็ ทำเต็มที่แล้วครับถ้าแพ้ก็ ชมน้องเขาน้องเขาเจ๋งจริงครับ ต่อยยากครับ
เราพอใจกับผลงานตัวเองไหมวันนี้
ก็พอใจครับ
มีโอกาสอยากจะแก้มือครับอีกทีไหมกับเพชรศิลา
โอ้ ก็ต้องรอทำร่างกายอีกก่อนครับ ช่วงนี้น่าจะยังไม่ไหวครับ
สภาพร่างกายคิดว่าเข้าที่เต็มร้อยหรือยังครับ
ผมว่าผมซ้อมมาดีครับคิดว่าเต็มร้อยครับแต่ว่ามัน โดนก่อนครับ
คือหลักๆเลยจุดเปลี่ยนของเกมก็อยู่ที่จังหวะศอกขวางโดนงัดลูกนั้นครับ
หักศอกปุ๊บลงไปแบบ
แล้วก็มืดไปเลย
มืดเลยครับ
จากนั้นก็เรา
แล้วแบบว่า มันอึนครับอึน
เราก็พยายามจะไล่ต่อยหมัดฟันศอกแต่ว่าไล่ไม่จน วันนี้ก็ทำไม่สำเร็จอยากพูดอะไรกับแฟนคลับ
ครับ
FC บ้างครับ
ก็ฝากขอโทษแฟนคลับหรือ FC ด้วยครับที่ทำให้ผิดหวังครับ ไฟหน้าผมก็จะตั้งใจ ต่อไปครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผมสถานเมืองครับผมครับ
ครับ ครับ
นะครับก็เป็นทางฝั่ง ผู้แพ้นะฮะสถานเมืองเล็กก็ยอมรับว่าน้องเขา แข็งแกร่งแล้วก็ฝีมือมากๆนะ เดี๋ยวเราไปติดตามผู้ชนะกันนะครับ เจ้าเพชรศิลาวอุรชานะฮะ อยู่ในห้องนะฮะเจ้าเพชรศิลาวอุรชานะถือว่าไฟนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้สุดยอดจริงๆนะฮะ โชว์ทั้งฝีมือและก็ความแข็งแกร่ง
เป็นไงบ้างครับน้อง
ก็ดีใจครับ
โชว์ฟอร์มสวยเลย คิดว่า
มีอาวุธพี่เขาหนักไหม
หนักครับหนัก
พอโดนพี่เขาออกอาวุธเข้ามาแล้วเข้าเรารู้สึกไงบ้างครับ
ก็ มีจักรจี้นิดนึงครับ
จักรจี้ไม่เจ็บเหรอ
ก็เจ็บอยู่ครับ
เจ็บอยู่นะวันนี้สภาพร่างกายของพี่เขาเป็นไงบ้างครับน้อง
ก็น่าจะยังไม่เต็มร้อยครับ
เรารู้สึกได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เกมการชกของเราวันนี้เป็นไงฟอร์มการชก
6ไฟต์ติด
ชนะ6 ไฟต์ติดแล้ว
มา ครับ
ไม่แพ้ใครเลยพอใจผลงานตัวเองไหมครับน้องวันนี้
ก็วันนี้ไม่ค่อยพอใจครับอืดๆครับ
ตรงไหนที่ยังรู้สึกว่าไม่พอ
รู้สึกว่าอืดๆครับ
อืดนี่ขนาดอืดนะเนี่ย
ครับ
โอ้โหแล้วถ้าไม่อืดจะขนาดไหน
ยังไม่ 100% ครับหายไปนานครับ
เล็งเล็งใครไว้บ้างไหมครับน้องไฟต์ต่อไป
ก็แล้วแต่เสี่ยโบ๊ทนะครับ
น้ำหนักนี้โอเคไหมครับ114
ก็โอเคครับ
โอเคแล้วใช่ไหมนี่เป็นน้ำหนักที่ดีที่สุดแล้วเนาะ ต่ำกว่านี้ก็น่าจะไม่ค่อย work สูงกว่านี้ไปก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมื่อกี้เห็นผู้บรรยายเขาบอกว่าซอเอ๋บอกว่าเพชรสมจิต เปิดโอกาส ในความรู้สึกเรามองไงครับมีความเห็นยังไง
ก็ได้ครับ
ได้หมดประกบมาเลยประมาณนั้น วันนี้มีแต่แฟนมวยชื่นชมเราโหเราฝีมือมากจัดจ้านมากเก่งมากมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยหน่อยครับน้อง
ขอบคุณแฟนมวยขอบคุณการนะครับ ทำเต็มที่ทุกไฟต์ครับ
พูดอะไรกับเสี่ยฟิวนะครับที่ปลุกปั้นเรามา
ก็ขอบคุณเสี่ยฟิวครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์พรครับที่ประคบประหงมมาอย่างดีครับบำรุงมาอย่างดีครับ
ครับผมน้องยินดีด้วยครับเพชรศิลาว.อุรชาครับ